โย่สวัสดีฮะ พอดีวันนี้ไปดู Kimetsu no yaiba มุเกนเทรนเรชะมานะฮะ ก็รอบพิเศษวันสุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็เป็น ซากของ อ่า ผลงานนะฮะ ผลงานจากการไปดูมารอบพิเศษนะครับ ก็จะมีนี่ อันนี้ผมซื้อมานะครับ เป็นเล่ม Limited นะฮะ ที่มีของแถมของ เล่มที่ ยี่สิบ นะฮะ อันนี้ก็ แกะถุงไปแล้วนะ แต่แกะถุงด้านนอกไป แต่ยังไม่ได้เปิดดูข้างในเท่าไหร่นะฮะ ข้างในก็มีเป็นโปสการ์ดนะฮะ โปสการ์ด ของ อ่า โปสการ์ดเนี่ยแหละ โปสการ์ดที่ระลึกนะฮะ สิบหก ใบนะฮะ ของตัวละครต่างๆนะครับผมนี่ จริงฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็นี่เป็นหนังสือ อ่า อ่า ชื่นชมผลงานของอาจารย์โกโตเกะนะครับผม ส่วนทางนี้เป็นของแถมที่ได้มานะฮะ กับบัตรชมภาพยนตร์ ซึ่งเป็น แบบสุ่มนะฮะ ผมได้เป็นลายทันจิโร่นะครับ แถมกับ โปสเตอร์นี้เลย ก็ใช้เป็นโปสเตอร์ได้นะฮะ ก็ถือว่า โอเคกันเลยทีเดียว ส่วนอันนี้เป็นโปสเตอร์หลักนะครับ เป็นลายแรกของ รอบพิเศษนะครับ เป็น แบบว่าสื่อความหมายของ ภาคนี้ได้ครบองค์ประกอบกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เป็นไง จริงๆผมก็อยากได้ลายที่สองแหละที่เป็นเรนโกคุกับอากาสะแต่ว่า โอเคลายนี้ก็ก็ลายนี้ก็โอเคนะครับผม ลายไหนก็ได้อะโอเค นะ ส่วนอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ พอดีผมไป นี่นะฮะ นี่ ผมไปร่วมกิจกรรมกับทางบูธ ของหน้างานนะครับผม แล้วผมก็ได้ ชนะเลิศกิจกรรมมานะครับ ก็ได้เป็นของแถมก็คือ Kimetsu no yaiba มังงะเล่มที่หนึ่งถึง เล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะออกเล่มยี่สิบสองแล้วก็ตาม แต่นี่ผม ได้มาทั้งหมดเลยนะครับผม ว้าว ก็ถือเป็นอะไรที่ big big reward นะฮะสำหรับช่วงชีวิตของผมกันเลยทีเดียวนะครับผม ถึงแม้ผมจะมีเล่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ตามนะฮะ แต่ผมก็ได้มา อ๋อมีเล่มยี่สิบเอ็ด มีเล่มยี่สิบแล้วนะครับ เพราะว่าดันไปซื้อเล่ม limited ก่อนนะครับผม ก็เลย <laughs> แล้วค่อยไปเล่นรางวัลทีหลังก็เลยได้ซ้ำมาซะงั้น แต่ไม่เป็นไรเป็นที่ระลึกนะครับผม โอเค พูดถึงความประทับใจนะครับที่ผมมีกับ Movie ต้องบอกเลยว่า Movie เนี่ยเป็น อะไรที่ Ufotable <laughs> ยูโฟเทเบิลเล่นใหญ่มากเลยนะครับผมเล่นหนักมาก แล้วก็ service แฟนอย่าง เต็มอิ่มอ่ะใครที่เป็นแฟน Kimetsu no yaiba ก็คงจะปลาบปลื้มและยินดีกับผลงานนี้อย่างมากถึงมากที่สุดแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ถ้าพูดในเรื่องในฐานะของแฟนคลับ ก็คงจะพอใจกันมากๆนะฮะสำหรับทุกคน แต่ถ้าเรามาพูดในแง่ของ รีวิว ครับผมรีวิว รีวิวเนี่ยเอ่อ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาอยู่บ้างนะครับสำหรับ movie เรื่องนี้นะฮะมันก็มีปัญหาหมดแหละ movie ทุกเรื่องนะฮะ movie เนี่ยมีปัญหาอยู่จุดที่หนึ่งก็ตามที่ผมทวีตไว้นะฮะ จุดที่หนึ่งคือมุกตลกครับมุกตลกของยายบ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ขัดโทน กับเรื่องมาอย่างชัดเจนแล้วตั้งแต่ในทีวีซีรีส์นะครับและใน movie นี้ก็ยังคงเป็นอยู่และเป็นหนักด้วยนะฮะด้วยความที่ ยู โฟ ค่อนข้างจะตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำกับ แอนิเมชันนะฮะการเล่าเรื่องการดึงอารมณ์การเล่นโทน มันทำให้ ความตั้งใจเนี่ยมันดูจะหนักเกินไปนะและทำให้ โทนในเรื่องของความตลกเนี่ย มันแรงมาก <laughs> จะสังเกตได้ว่าช่วงแรกๆช่วงครึ่งแรก ของ movie นะฮะ จะ เล่นมุกประเภทตะโกนแหกปากกันเป็นส่วนใหญ่นะฮะไอ้ตลกมันก็มีตลกอยู่บ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่คือ มัน แหกปากเกินไปอ่ะจนผมรู้ว่ารู้สึกว่ามันเกินพอดีไปบ้างนะฮะผม ก็จุดนี้ก็ ยู โฟ ยังไม่รู้จักปรับปรุงเลยนะฮะยังคงทำอะไรตาม มังงะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อ่าเข้าใจว่าพยายามจะเกริ่นไม่ให้คนดูเบื่อไปซะก่อนนะครับแต่ว่า ผมคิดว่ายายบ่าไม่ต้อง ไม่ต้องตลกอะไรขนาดนั้นมากก็ได้ฮะตลกแบบบางๆก็พอนะฮะ คนดูก็สนใจจะดูกันอยู่แล้วนะเพราะที่เขาสนใจดูคือช่วงครึ่งหลัง ที่เป็นในด้านของความจริงจังของเรื่องนะครับผม โอเคมันทำให้มุกตลกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูผ่านๆไปไม่ได้จดจำนะครับผม นั่นแหละอืม อ่าข้อเสียที่สองฮะจังหวะการเดินเรื่องเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงของเอ็นมูนะครับเป็นอะไรที่ช้ามากๆนะฮะ ด้วยตัวละครที่เยอะนะฮะถึงหกตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่ เซนิสึนะฮะอิโนสุเกะเนซึโกะเอ่อเคียวจูโร่นะฮะแล้วก็เอ็นมู ด้วยกันนะฮะมันทำให้เกิดการ เกิดการตัดฉากเพื่อเล่า เนื้อหาของตัวละครแต่ละตัวกันบ่อยครั้งนะครับ จะมีอยู่สองสามชุดด้วยกันนะครับที่เป็นการโอ้ทันจิโร่ไอเด็กนี่มันเป็นอย่างนี้อ๋อไอสายฟ้าหัวเหลืองไอ ไอ ไอหัวแดงอ๋อ ทันจิโร่เนี่ยยังไม่ตื่นเหรอเฮ้ยเซนิสึ เซนิสึวิ่งกับไนสโกะอิโนสเกะอยู่ในถ้ำ <laughs> มัน นะค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับเข้าใจว่าพยายามจะเล่าเรื่องให้ให้ครบถ้วนแหละนะแต่ว่า มันก็ทำให้เกิด มันทำให้เกิดแง่อีกด้านหนึ่งนะครับทำให้ เพสของเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะช้ามากๆครับสำหรับ ในส่วนของ ในส่วนของไฟกับเอ็นโมนะครับ ช่วงเอ่อ ข้อที่สามนะครับแอคชั่นที่ยืดเยื้อและ นานมากนะไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเอ็นมูหรือว่า อากาสะเองก็ดีนะฮะผมดูแล้วก็แบบอืม คือแอคชั่นมันก็สนุกอะนะเอฟเฟกต์ตะการตาอะไรก็ว่าไปเถอะแอนิเมชันอลังการ มันก็ใช่แต่ว่ามัน มันเยอะไปไหมอะ <laughs> ผมคิดว่าบางซีนก็ตัดไปบ้างก็น่าจะได้นะครับผม นะเพื่อไม่ให้เรื่องเนี่ยยาวจนเกินยาวจนเกินไปและเกิดความกระชับอะไรก็ อะไรก็ว่ากันนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียสามข้อที่ผมพอจะจับได้กับการดูรอบแรกนะส่วนจะมีมากกว่านี้ไหมอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องไปตกตะกอนกับการดูรอบที่สอง นะฮะในอีก ในวันที่เก้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเต็ม มาเลยนะฮะอันนี้เป็น impression เฉยๆนะฮะผมอัดไว้พอให้ได้ตัวเองได้จดจำว่า วันนี้กูไปเจออะไรมาบ้างนะ <laughs> ก็ส่วนข้อดีก็เยอะแยะมากมายครับข้อเสียน้อยๆก็โอเคแล้วนะครับ ข้อดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อภาพสวยโอ้การเล่นแสงนี่คือสุดยอดนะการเล่นแสงของภาคเนี้ยคือยอดเยี่ยมอะ งดงามนะฮะผมคิดว่ายายบ่าเนี่ย ควรจะมีช่วง กลางวันกลางวันบ้างก็ มากกว่านี้ก็น่าจะดีนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นการต่อสู้กับอสูรตอนกลางคืนเนี่ยมันมันทำให้แบบ เออเราก็เห็นแต่โทนเดียวๆมานานเนี่ยมันก็เกิดความน่าเบื่อไปบ้างนะแต่ในภาคนี้เนี่ยซีนนั้นอ่ะโอ้โห แสงอย่างสวยอารมณ์อย่างได้กำกับอย่างดีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ กับฝีมือของยูโฟ ปิดคลิปด้วยสิ่งดีๆอะไรที่มันเจริญหูแล้วกันนะ ยอดเยี่ยมครับ Ufotable แล้วก็ Kimetsu no yaiba สนุกมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอ่ามาแกะกันดูแล้วนะว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมโอเค เห็นว่าเป็นโปสการ์ดสวยๆนะครับแกะดีๆหน่อยแกะมือเดียวไม่ถนัด เฮ้ย ออกมาดิ อืม ออกมา โอเคได้แล้ว ไอ้เหี้ยเป็นรอย ไม่ โอเคมันเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ ว้าว เจออิโนสุเกะก่อนเลยนะครับผม เอ่อ อิโนสุเกะ ฮ่าฮ่า คุณแม่ไม่บทเลยนะครับ สำหรับ มูฟวี่นี้ ผมก็นึกว่าจะเอาประเด็นคุณแม่มาพูดคุยกันบ้างนะ แต่ก็ไม่นะ ตลกไร้สาระกันเหมือนเดิม อ่า ต่อไปเกนยะ แฮ่ เกนยะนะฮะ ชายผู้ไม่มีบทและโผล่มาเฟรมเดียวนะครับผม <laughs> ต่อไปคุณพี่ชาย เย่ ว้าว อ๋อ นี่เพื่อนแกใช่ไหมผมลืมไปแล้ว ไม่มีอะไรน่าจดจำนะฮะ โอเค พี่ ซานิมินะฮะ หล่อมาก ทำไมมึงไม่เป็นผัวกับเนซุโกะวะ ไอ้เหี้ยกูเซ็งยิบหาย โอเค น้อง โนตม เฮ้ย ข้างหลังมีอะไรอ่ะ ข้างหลังมีอะไรวะ เหมือนกันฮะ แล้วผมหยิบมาสองใบวะ ชิบหายนะ น้องโนตมนะครับผม ว้าว หน้าแกดูหลอนๆยังไงไม่รู้อะ หน้าแกดูแปลกๆ แต่ก็เอาเถอะ โอเค อุซิอิ เย่ หล่อเท่เหลือเกิน เอาผ้าโพกหัวเอาก็ได้นะเฮียไม่ต้องทำคีเช่มา มาเปิดตาเปิดผมแล้ว หน้าหล่อทันทีไม่ต้องก็ได้นะฮะ มันคลีเช่เกินไปแล้ว เซนิสึเฮ้ คลีเช่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอนิเมะนะฮะ แต่ละครที่แบบเพื่อนพระเอก มาผู้เข้ามาทำให้เรื่องมีความตลกขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่ตลกเลยนะครับผม โอเค เฮ้ยเฮ้ย บุคคลคนนี้มัน ดาเลกะ ปรมาจารย์บูมี่ เย่ ปรมาจารย์ ทำไมมึงต้องกลับหัวด้วยวะเฮีย ไม่เข้าใจ ปรมาจารย์ครับ อ่า วันนี้มีงาน มีออกงานที่ไหนไหมฮะ คนต่อไป ว้าว ผู้หญิงที่ น่าโปรเทคที่สุดในเรื่องนะครับ นิสโกะจัง ว้าว นิสโกะใน Movie นี่คือน่ารักสัตว์นะ น่ารักโฮกกันเลยทีเดียว โอเค เฮ้ย นี่มัน โทกิโตโมจิโร่นะฮะ เฮ้ บุคคลผู้โผล่มาเฟรมเดียวนะฮะ โอเค ไปครับ และนางเอกของทุกคนในเรื่องนี้ คานาโอ เย้ เซ็กซี่เบเบ้ เซ็กซี่ไหมทันจิโร่ และผู้หญิงที่ งดงามที่สุดในจักรวาลนะฮะ โคโจชิโนบุนะฮะ แฟนผมเองนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายมัน ใครวะเฮีย ว้าว แล้วคนนี้ฮะ ผู้ชายที่หล่อที่สุดในเรื่องนะฮะ โอ้โห เชี่ย คุณ ผมว่างานอาร์ตอาจารย์กับโอเวอร์ไนนี่คือแบบ มันคือ ผมว่ามันวาดดีที่สุดแล้วนะของอาจารย์เนี่ย โคตรเท่ดูดิ สัดส่วนตัวละครแบบ เออ ก็ดูเข้ากันดีนะ มันดูเป็น เอ่อ งานอาร์ตที่ ดู ดูโปรที่สุดนะฮะ สำหรับอาจารย์โกโตเกะนะฮะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ก็ไม่แพ้กันฮะ พระเอกของเรา เย้ รุ่นพี่เลง ทำไมรีบตายยังครับ โผล่มาแป๊บเดียวเอง เย้ย และ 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 เกียวเม่ คนที่ร้องไห้ตลอดเวลานะฮะ ไม่รู้ ว่า น้ำตามันเป็นไร และ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พระรองครับ พระรอง โอเค จบแล้ว ด้านหลังเป็น ว้าว เนซึโกะจังนะครับผม น่ารักไหม น่ารักนะ โอเค ส่วน อ่า หนังสือ เชยชม ผลงานอาจารย์โกโตเกะจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวผมมาอ่านแล้วรีวิวนะครับผม อ่ะ ก็ตามดูกันด้วยนะ